สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Kevin M Channel ครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมของ Google นะฮะ น่าจะเป็นเทศกาล halloween เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูกัน เป็นแมวเนาะ เอาชนะผีด้วยการวาดลักษณะตรงไหนก็ได้ นี่ อย่างนี้ แล้วก็ตามขีด ตัวนี้ นี้ นี้ โอเค มีวงวงด้วยปึ๊บ วงวงนี้ผลักออกไป กลมๆกลมๆวีอ้าว อ้าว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 เฮ้ย เฮ้ย เกือบอะ ผลักไปก่อน แมงกะพรุนโดน ผีสิง เฮ้ย ไม่ตายด้วยอ่ะ ผลักไป ปึ๊บ เกือบแล้วว่าใกล้แล้วอะ เราก็จะ ดำลงไปเรื่อยๆ พ่อมดแมวดำ วงกลม เออ ขีดขึ้นขีดขึ้นเอ้ยเดี๋ยวขีดขึ้นสายฟ้า เอาว่าแล้วบาเรียเราเบียเอ้ยบาเรียเราไปแล้ว ตะกี้เราวาดไม่ทัน เราผ่านโซนสนธยาไปแล้วนะครับ เราก็จะดำดิ่งลงไปเรื่อยๆระดับ3เตรียมพร้อม เฮ้ย เอาบาเรียเหรออ๋อ ขึ้นเพื่อนเอ้ยไม่ทันแล้ว โอ้ยบาเรียหาย บอสนะครับ เฮ้ย หัวใจ เอ้ยไม่ได้อ่ะ โดนตอดไปเลย เฮ้ย เกือบ เฮ้ย ทันไหม อ้าวกลายเป็นตัวอะไรเลยน้องแง้วเลยอะ โซนกลาง ดึก เรากำลังลงไปทะเลลึกนะครับ ระดับ4เตรียมพร้อม ยากขึ้นเรื่อยๆแน่เลยอะเฮ้ยมองไม่เห็น มันมืดมันมืด งงแล้วคันนี้ปึ๊บวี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 ขีดขึ้น เกือบมองไม่เห็นอายุข้างบนเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเออกินแล้ว เดี๋ยว เก่งนิ้วมากเลยตอนนี้ เฮ้ย ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน โอ้ย ไปแล้ว1ขีด โหเหลือ2ทีเองอ่ะ ล่องลึกก้นสมุทร Very good ระดับ5เตรียมพร้อม ตัวใหญ่มากเลย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อน V I S ขึ้นฮึบฮึบขึ้นไม่ทันแน่เลย นี่ไม่ทันอ่ะสุดท้ายไม่ทัน อ่ะเดี๋ยวยังไม่จบเหรอ V V I V I ขีดขีดขีด I ขีด V I ขีด L V I ขึ้น โอ้ย <laughs> มึงอีก ไม่ได้ ได้คะแนนทั้งหมด 64,845 นะครับ ถ้าใช้เมาส์ มือเก่งมากเลยตอนนี้ โอเค สุขสันต์วัน halloween ครับผม เลยมาแล้วอ่ะ <laughs>